สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Brawl Stars รอบที่3 <laughs> อัดมา3รอบแล้วลูกอัดจน มันเกิดอาการ error ทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาจัด tier list <laughs> พูดมา3รอบแล้วมันเฉื่อยมากเลยโดยการจัด tier list ครั้งนี้เราจะจัด tier list เป็นสาย เดี๋ยวดูอธิบายในคลิปเอาแล้วกัน โดยคลิปนี้เราจะมาจัดเป็นสาย damage นั่นเอง คือมันจะเขียนกำกับไว้ใต้ล่างชื่ออย่างนี้ ก็จะอธิบายตามตัวละครที่เป็นสาย damage ทั้งหมดนะ โดย tier list ครั้งนี้ก็จะเป็นตัว damage หมดเลย มันเป็นสาย damage นะ เดี๋ยวคลิปหน้าทำเป็นสาย support แล้วกัน เพราะตัว damage มันเยอะดีอะผม จำกัดตัวที่มันแบบไอ้นี่ด้วย แล้วก็มันมีคนถามตัวสาย damage มาหนึ่งตัวนั่นเอง รู้สึกพูดเร็วเกินไป พูดช้าๆลงดีกว่า โดยตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นเชลลี่นั่นเอง เชลลี่เนี่ยเป็นตัวละคร brawler ที่ค่อนข้างจะ เสียงหาย อ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่รู้เสียงหายพูดเสียงเอง โอ้รู้สึกเสียงเบามาก แต่ถ้าในคลิปเสียงเบาก็ขออภัยด้วย หมายถึงเสียงเพลง แล้วก็เสียงเราเสียงเจ้าของช่องด้วยนะ โดยเชลลี่ก็อยู่ tier ประมาณ tier A นะ เพราะความสามารถมันค่อนข้างจะ ดูโอเค มีระยะใกล้ระยะไกลอธิบายได้ประมาณนี้ นี่คือสาย damage เนี่ยมันคลิปยาวมาก ประมาณนิโต้หรือนิต้านั่นเอง นิต้าเนี่ยเป็นตัวละครที่ เน้น ทำระยะ คือมันเป็นตัวระยะกลางนะ ต้องเน้นแบบระยะ ไม่แบบโดน damage แล้วออกไม่ได้มากเกินไป เดี๋ยวมีคนเชิญมา การแจ้งเตือน10 นาที โดยนิต้าจะอยู่ประมาณ tier A คือพูด tier ไปก่อนเลย เดี๋ยวค่อยอธิบาย tier ทีหลังดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า โดยมันจะมีข้อดีก็คือมันเล่นได้2สายคือสาย damage หรือว่ากับสายป่วน คือปัจจุบันชอบเล่นสายป่วนมากกว่า นะ เพราะปกติก็ไม่เล่นตัวนี้อยู่แล้ว ตัวต่อไป โค เดี๋ยวนะจะพูดเมื่อกี้พูดอะไรนะ โคเนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกว่าเก่ง แต่ ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น คือเขาจะมี hypercharge ก็ยังเก่งนะกว่านิต้า โดยนิต้าเนี่ย มันแพ้โคอะแต่ว่า โดยรวมมันยังไม่เท่านิต้าที่อยู่ tier สูงกว่านะ โดยตัวของนิต้าก็ไม่ใช่โคสิ โคเป็น brawler ที่ ค่อนข้างจะ ถ้ามีเสียงซิบขออภัยด้วย กำลังถอดเสื้อ ไอ้นี่ทุกคนมันหนาวนะช่วงนี้ ที่บ้านตอนเช้าหนาว ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว ด้วยพลังแห่งประเทศไทยนะ หนาวไม่เกินแบบตอนเช้าหรอก โอเค แล้วก็สำหรับ โคเนี่ยก็อยู่ประมาณ tier C เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่จะ damage หนักจริงแต่ยืนคนเดียวไม่ไหวฮะ มันยืนคนเดียวไม่โอนะ ยืนคนเดียวลำบาก โอเค ประมาณนี้ ตัวต่อไป โอ้โห ที่บ้านมีเด็กกรีดร้องเด็กกรีดร้อง ตัวละครตัวต่อไปคือ8บิตนั่นเอง8บิตเนี่ยก็จะเป็น ตัวละครที่อยู่ tier เดียวกันกับโคนั่นก็คือ tier 4โอ๊ยร้องบ่อยจังเลย ไม่รู้ในคลิปมันจะติดเสียงร้องเงี้ยไหม แล้วก็สำหรับ8บิตเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียที่คล้ายกับนี่เลย เพียงแต่ตัวของ8บิตจะมีข้อเสียคือเดินช้า แต่แลกกับความถึก แต่จะเก่งกว่าโคนะก็คือมัน buff เพื่อนได้แหละรู้สึกพูดคำนี้มา3รอบแล้วมันไม่ได้เสียโอ้ยแล้วมันจำร้องอะไรเนี่ย โอ้ไปตัวต่อไปเลยดีกว่าทุกคนก่อนที่เสียงร้องนี่มันจะกลบไอ้นี่ ไม่รู้ว่าในคลิปมันจะได้ยินไหมนะ แล้วก็ริโคเป็นตัวละคร damage ที่ผมเนี่ยค่อนข้างจะชอบเป็นพิเศษนะ ไม่ได้ชอบเป็นพิเศษหรอกคือมันเป็นตัวที่เล่นเพลินๆคือมันยิงชิ่งแล้วมันแบบ มันเล่นแล้ว มันรู้สึก ดีตรงที่มันชิ่งแล้วมัน save ตัวเองได้ ก็ตัวละครมันดีนะมันยืนเลนได้ด้วยก็เอาไปเลยนะ tier B คือบอกว่าจะพูด tier ก่อนแล้วค่อยนี้นะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยใช้ตัวต่อไปก็ได้ตัวต่อไป สำหรับ คาเนี่ยก็อยู่ประมาณ tier B เหมือนกับริโคเลยแล้วก็เหตุผลที่มันอยู่
Triangulation rocks the nation.
tier B แต่ก่อน tier B <laughs> tier B เนี่ยมันเป็นเพราะว่าโค ไม่ เป็นเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยถูกบทบาทแย่งซีนนั่นเองโอเค แล้วก็จุดเด่นของเขาคือการฮุบวงไฟอะไรอย่างนี้ทำนองนี้แต่ข้อเสียก็คือแผ่นนี้มันค่อนข้างจะวงไฟยากนะก็เลย ให้ประมาณ tier B ไปแล้วกันตัวต่อไป เธอนั้นคือตัวเด่นแห่งวงการตัว damage นะนั่นคือทาร่าเอง คือในแข่งอ่ะแบนหลายครั้งมากในแข่งที่ผ่านมานะ แบนมากกว่าเชลลีซะอีกเพราะเชลลี่เนี่ยมันตามสถานการณ์เนาะ มันตามสถานการณ์ ส่วนตัวของทาร่าก็เป็นตัวที่เอสที่ตามสถานการณ์ไหมไม่ได้ตาม ในความคิดนะ แล้วก็เก่งอ่ะคือมันมีความสามารถในการดูดศัตรูเข้าร่วมด้วยกันได้อันนี้คือข้อดีนะ มันทำให้ศัตรูเป็นเป้านิ่ง มันโกงนี้แหละแล้วมัน จะร้องทำไมเนี่ย มันเก่งตรงนี้ก็เลยอยาก วันนั้นใช้มันบ่อยๆนะฮะทาร่าตัวละครสุดเก่งแต่เจ้าของช่องไม่ใช้เลยเพราะมันเก่งเกิน เก่งเกินจะไม่ใช้เนี่ย อ่ะ ตัวต่อไป ลืมมันอยู่ tier SS นะทุกคน tier SS ว่าเกือบลืมตัวต่อไป สำหรับตัวต่อมาก็จะเป็นตัวที่กบบทบาทคายได้อย่างอิสระ เดี๋ยวนะตอนที่เราพูดชื่อคายได้พูดชื่อคายหรือเปล่าใช่มาเถอะโดยคายเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ เก่ง ในเรื่องของการเข้าไปนัววงไฟเหมือนกับนี่เลยแต่ว่าเนี่ยคายจะพิวขวาไม่ ชักสิวคายเลยนะชักเนี่ยจะพิวขวานั่นเองนะ ค่อนข้างดี โดยรวมให้ไปเลย tier A tier มากกว่าชัก tier มากกว่า คายอยู่แล้วนะ ตัวต่อไป สปอยเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง เก่งให้ tier A ใช่ด้วยความสามารถที่มันค่อนข้างโซนเป็นตัว damage ก็ได้เป็นตัวอะไรก็ได้ดี เลย tier A นั่นแหละเหมาะสมสุดตัวต่อไปตอนนี้เริ่มรีบแล้วเสียงเริ่มหาย สำหรับเชสเตอร์จะเป็นตัวละครที่เก่งนะ แต่อยู่ tier ต่ำหน่อย คือตอนนี้จริงมันเก่งมากแต่ว่าทำไมทุกคนให้ tier ต่ำก็ไม่รู้ก็จะเป็น tier D ไปแล้วกัน อ่ะไม่ให้ tier F หรอก มันดีเกินไป คือให้ tier F ตัวต่อไป ตัวต่อมาเซิร์กเนี่ยเขาอยู่ tier B เหตุผลที่อยู่ tier B เพราะว่าเขาเนี่ยมีความสามารถในการเอาตัวรอดจากการใช้ซูเปอร์ในการหลบได้แถมยังมีความสามารถในการ reload กระสุนจาก gadget เลยค่ะแต่สาย reload ตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่น แถมยัง save stack ได้ด้วยข้อดีของเซิร์กคือเป็นตัวที่ตีไกลเล่นได้ combo และสะดวกเอาตัวรอดเก่ง combo และสะดวกก็ได้ โอเคดูลงก็ tier B ไปแหละตัวต่อไป ตัวต่อมาเป็นโคเลตโคเลตเป็นตัวละครที่เก่งกับตัวแท้งและปัจจุบันก็จะมี hyper charge มาด้วยทำให้ตัวของเธอนั้นค่อนข้างเก่ง เพราะ hyper charge เธอเป็นระดับ2ที่คนอยากได้นะ โดยมันก็จะเป็นตัวละครที่ดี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 แต่อยู่ tier B ไปนะจ๊ะเพราะว่าโดยรวมเนี่ยเป็นตัวที่เก่งกับแท้งอย่างเดียวกับด่าน safe อะ ตอนที่แข่งก็ไม่ค่อยเห็นมันโผล่มาถ้าไม่เจอแท้งอะนะแท้ง2ตัวจะค่อนข้างจะดี ตัวต่อไป
Look at the eyes, Tico.
ลอร่า ตัวละครที่ทุกคนหาว่าคือตัว
They never lie.
support โดยลอร่าจุดเด่นของเธอคือ damage หรือว่าการ sustain นั่นเอง ก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวนี้เลยนะโดยรวมเป็นตัวที่จ่าย damage ได้แรงมากลูดแล้วก็ลูดง่ายกว่าริโก้กับโคนะ ก็อารมณ์อยู่ประมาณ tier B ถึงกึ่ง A อ่ะ ความคิดตอนนี้อยากให้ tier A มากแต่โดยรวมอาจจะที่ tier B ก็ได้เพราะเป็นตัวที่เน้นใช้ซูเปอร์ซะส่วนใหญ่นะก็เลยให้ tier B ไปแล้วกัน ตัวต่อไป
What a waste of resources.
เดี๋ยวพูดตัวต่อไปเยอะเกินตอนนี้ คอเริ่มแหบแล้ว คอเริ่มแหบเสียงเริ่มแหบสิ มันต้องคอแห้งโอเคอีฟเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะให้ tier B B ใช่ด้วยความสามารถของการที่เขาเนี่ยสามารถเสกลูกเพื่อปั่นป่วนหรือว่าเป็นตัวแบบเหมือนอารมณ์เหมือนตัว barricade หรือว่าแบบตัวที่เอาไว้แบบ burn กระสุนศัตรูก็ได้คือถ้าศัตรูจะไม่เลือก burn กระสุนเขาก็จะเสียเวลาถ้าเขากำลังรีเลือดอยู่ส่วนใหญ่ก็จะ burn กระสุนกันส่วนใหญ่นะ ก็เลยให้ tier ประมาณ tier B ไปใช่เหตุผลที่ได้ tier B ก็อย่างเงี้ยตัวต่อไปโอ้ยเสียงแหบ ลองตัวสุดท้ายสิอาร์ตีเป็นตัวละครที่เก่ง และคนเก่งด้วยความสามารถในการแยกตัวของเขา คือแยกหัวได้ก็คือ Cameraman เวอร์ชันแยกหัว ใช่เขาต้องเป็น cameraman เวอร์ชันอันนั้นอะอะไร cameraman คิโตะคุง คิโตะที่แบบอยู่ในโถส้วม อันนั้นเปล่าช่างก่อนเดี๋ยวไปก่อนโดยเขาอยู่ tier B เหตุผลให้ tier B ก็เพราะว่าตัวมันเนี่ยเล่นลำบากเพราะมันเป็นตัวทุบวงไฟนะถ้าจะมีประสิทธิภาพสูงสุดประสิทธิภาพสูงสุดต้องคุกวงไฟเท่านั้น จริงๆนะ อีอี <laughs> อีมาจากไหนก็ไม่รู้ ตัวต่อไป ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย เพิร์ล เพิร์ลเพิร์ลเนี่ยเป็นตัวละครที่ตอนเข้ามาใหม่ๆเนี่ย คนอื่นเขาแบบมองว่าเก่งกันใช่ไหม ความเห็นส่วนตัวนะ ตอนดูแบบดูแรกๆมันก็ดูแบบเอ้ยอาจจะเก่งนะทำลาย object ได้ พอมารู้ว่ามันใช้ stack เท่านั้นแหละ ทำไปเพื่ออะไร <laughs> ทำไปเพื่ออะไรอ่ะ คือถ้าเราแบบใช้แบบยิง stack เปิด stack โดยแบบไม่คิดอะไรอ่ะมันจะเป็นตัวที่ ไม่โออ่ะแล้วมันแพ้แบบตัว meta ด้วยก็เลยไม่ค่อยอยากจะพูดว่ามันคือตัว meta เท่าไหร่ก็เลยไปอยู่ประมาณ tier A พอ คือคนอื่นอาจใช้ tier S นะนี่ให้ tier A พอ ใช่ tier A พอ โดยรวม tier list วันนี้ก็มีแค่นี้นะขอร้องละระบบอ่านอย่ามาปิดระบบเสียงตอนนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พร้อมกับไอ้นี่ด้วยแล้วก็จะทิ้งตารางอันนี้ไว้ก่อนจะจบคลิป5วินะทุกคน บาย แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยล่ะ